สัปดาห์ที่ 18 หน่วยการเรียนรู้ ประเทศสมาชิกอาเซียน สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวฉันธิกาพรหมเสนา ชื่อเล่นครูแจน ครูประจำชั้นอนุบาล 1/4 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ วันนี้ครูแจนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
ประเทศไทยไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายเพื่อนบ้านมากมายอยู่รายล้อมเรา กัมพูชาพม่าลาว มีแม่น้ำป่าเขากันเราเท่านั้น ซ้ายขวาเพื่อนบ้านโอบล้อม มาเลเซียก็พร้อมเป็นเพื่อนบ้านกัน ติดอยู่ทางใต้ของฉัน ทุกประเทศนั้นเป็นเพื่อนกันเอ่ย ประเทศไทยไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายเพื่อนบ้านมากมายอยู่รายล้อมเรา กัมพูชาพม่าลาว มีแม่น้ำป่าเขากันเราเท่านั้น ซ้ายขวาเพื่อนบ้านโอบล้อม มาเลเซียก็พร้อมเป็นเพื่อนบ้านกัน ติดอยู่ทางใต้ของฉัน ทุกประเทศนั้นเป็นเพื่อนกันเอ่ย
ชื่อประเทศและธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน ธงชาติของประเทศบรูไน ลักษณะของธงชาตินั้นเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าพื้นสีเหลือง ภายในมีแถบสีขาวและสีดำวางพาดตามแนวทแยงมุม จากมุมบนด้านคันธงไปยังมุมล่างด้านปลายธง โดยสีขาวอยู่บน สีดำอยู่ล่าง กลางธงนั้นมีภาพตราแผ่นดินของบรูไนค่ะ ธงชาติของประเทศกัมพูชา มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง2ส่วน ยาว3ส่วน พื้นธงแบ่งตามแนวยาวเป็น3ริ้ว โดยริ้วกลางนั้นเป็นพื้นสีแดง กว้าง2ส่วน มีรูปปราสาทหินนครวัด3ยอด สีขาวอยู่ตรงกลาง ริ้วที่อยู่ด้านนอกทั้งสองด้านนั้น กว้างริ้วละ1ส่วนค่ะ ธงชาติของประเทศอินโดนีเซีย ลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง2ส่วน ยาว3ส่วน พื้นธงแบ่งเป็น2ส่วนตามแนวนอน มีสีแดงและสีขาวค่ะ ธงชาติของประเทศลาว ลักษณะผืนธงแบ่งตามแนวยาวออกเป็น3ส่วน โดยแถบตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงิน กว้าง2ส่วน มีพระจันทร์ทรงกลม สีขาวอยู่กึ่งกลาง ขณะที่แถบด้านนอกทั้งสองด้าน มีสีแดงและกว้างริ้วละ1ส่วนเท่าๆกันค่ะ ธงชาติของประเทศมาเลเซีย มีแถบสีแดงสลับสีขาวรวม14แถบ แต่ละแถบมีความกว้างเท่ากัน ที่มุมธงด้านคันธง มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินกว้าง8ใน14ส่วนของผืนธงด้านกว้าง และยาวกึ่งหนึ่งของผืนธงด้านยาว ภายในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังกล่าว มีเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวและดาว14แฉกค่ะ ธงชาติของประเทศพม่า ได้แบ่งตามความยาวออกเป็น3ส่วน และมีความกว้างเท่าๆกัน โดยแต่ละส่วนมีสีที่แตกต่างกัน ไล่จากบนลงล่าง คือ สีเหลือง สีเขียว และสีแดง ขณะที่กึ่งกลางธงมีรูปดาว5แฉก สีขาวขนาดใหญ่ค่ะ ธงชาติของประเทศฟิลิปปินส์ ด้านต้นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว เป็นเครื่องหมายแทนความเสมอภาคและภราดรภาพ ซึ่งภายในสามเหลี่ยมสีขาวประกอบด้วยดวงอาทิตย์รัศมี8แฉก ล้อมด้วยดาวห้าแฉกจำนวน3ดวง และตั้งอยู่ตามมุมของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งสัญลักษณ์ทั้งหมดล้วนเป็นสีทอง ส่วนด้านที่เหลือของธงได้แบ่งครึ่งตามความยาว โดยแถบบนมีสีน้ำเงิน และแถบล่างมีสีแดงค่ะ ธงชาติของประเทศสิงคโปร์ ประกอบด้วยแถบสองสีแบ่งครึ่งกลางธง แถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีขาวอยู่ด้านล่าง ที่มุมด้านบนของคันธงเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ถัดจากรูปดังกล่าวมีดาวห้าแฉกจำนวน5ดวง เรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า โดยรูปพระจันทร์เสี้ยวและดาวห้าแฉกต่างมีสีขาวค่ะ ธงชาติของประเทศเวียดนาม พื้นธงเป็นสีแดงล้วน ตรงกึ่งกลางมีรูปดาวห้าแฉก สีเหลืองทอง เป็นที่เข้าใจกันทั่วไปว่าหมายถึงชนชั้นต่างๆในสังคมเวียดนาม คือ นักปราชญ์ ชาวนา ช่างฝีมือ พ่อค้า และทหารค่ะ ธงชาติของประเทศไทย ประกอบด้วย3สีหลัก ได้แก่ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน มีการแบ่งเป็นริ้วจำนวน5แถบ ซึ่งแถบในสุดเป็นสีน้ำเงิน ถัดมาด้านนอกทั้งด้านบน ด้านล่าง เป็นสีขาวและสีแดงตามลำดับ ทั้งนี้แถบสีน้ำเงินมีขนาดใหญ่กว่าแถบสีอื่นเป็น2เท่าค่ะ ดอกไม้ประจำชาติอาเซียน ดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ ดอกกล้วยไม้แวนด้า ดอกไม้ประจำชาติไทย ดอกราชพฤกษ์ ดอกไม้ประจำชาติมาเลเซีย ดอกชบา ดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา ดอกลำดวน ดอกไม้ประจำชาติเวียดนาม ดอกบัว ดอกไม้ประจำชาติลาว ดอกลีลาวดี ดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซีย ดอกกล้วยไม้ราตรี ดอกไม้ประจำชาติพม่า ดอกประดู่ ดอกไม้ประจำชาติฟิลิปปินส์ ดอกพุดแก้ว ดอกไม้ประจำชาติบรูไน ดอกซิมปอ สัญลักษณ์ตราแผ่นดิน ตราแผ่นดินของประเทศกัมพูชา เป็นรูปฉลองพระองค์ครุยคุมพานแว่นฟ้าค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศไทย ตราพระราชลัญจกรพระครุฑพ่าค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศบรูไนใช้เครื่องหมายอย่างเดียวกับที่ปรากฏในธงชาติบรูไนค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศพม่า เป็นเครื่องหมายราชการของรัฐบาลสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศฟิลิปปินส์มีลักษณะเป็นพระอาทิตย์มีรัศมี 8 แฉก ซึ่งแสดงถึงจังหวัดทั้ง 8 ค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศมาเลเซีย ประกอบด้วยส่วนหลักๆ 5 ส่วนคือ โล่ เสือโคร่ง 2 ตัว พระจันทร์เสี้ยวสีเหลือง และดาวสีเหลือง 14 แฉก และแถบผ้าค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศลาว เป็นรูปวงกลม ด้านล่างมีรูปเครื่องกงจักรเป็นฟันเฟืองและโบอักษร สองข้างล้อมด้วยรวงข้าวสุกเป็นรูปวงพระจันทร์และโบสีแดงเขียนอักษรค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศเวียดนาม มีรูปดาวสีเหลืองบนพื้นสีแดง มีรูปเฟืองและรวงข้าวค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศสิงคโปร์ เป็นรูปสิงโตและเสือถือโล่สีแดง ด้านล่างของตราแผ่นดินเป็นริบบิ้นสีน้ำเงินค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศอินโดนีเซีย ตราพญาครุฑปัญจศีลค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน สัตว์ประจำชาติประเทศบรูไน เสือโคร่ง สัตว์ประจำชาติประเทศกัมพูชา กูปรี สัตว์ประจำชาติประเทศอินโดนีเซีย มังกรโคโมโด สัตว์ประจำชาติประเทศลาว ช้าง สัตว์ประจำชาติประเทศมาเลเซีย เสือโคร่งมลายู สัตว์ประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์ ควาย สัตว์ประจำชาติประเทศสิงคโปร์ สิงโต สัตว์ประจำชาติประเทศไทย ช้าง สัตว์ประจำชาติประเทศเวียดนาม ควาย สัตว์ประจำชาติประเทศพม่า เสือโคร่ง เพลงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน เพลงชาติบรูไน ชื่อเพลง อัลเลาะห์เปอลิฮารากันซุลตาน เพลงชาติกัมพูชา ชื่อเพลง เพลงนครราช เพลงชาติอินโดนีเซีย ชื่อเพลง อินโดนีเซียรายา เพลงชาติลาว ชื่อเพลง เพลงชาติลาว เพลงชาติมาเลเซีย ชื่อเพลง เนการากู เพลงชาติพม่า ชื่อเพลง คาบามาจี เพลงชาติฟิลิปปินส์ ชื่อเพลง ลูปังฮินิรัง เพลงชาติสิงคโปร์ ชื่อเพลง มาจูละซีงาปูรา เพลงชาติไทย ชื่อเพลง ชาติไทย เพลงเวียดนาม ชื่อเพลง เตียนเกวินกา สุดท้ายนี้ครูแจนขอฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังจากหยิบจับสิ่งของ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ